จากคำกล่าวของอาจารย์ดุลยวัฒน์พุทธคยา CEO ของวิจารณ์กรุ๊ป VG และ The Sun Academy TSA ความว่า ผมขอแสดงคลิปแผ่นดินไหวในไทยวันที่ 28 มีนาคม 2568 รวม 29 คลิป เพราะเราไม่รู้ว่าแผ่นดินไหวจะเกิดเมื่อไรและที่ไหน แต่เราสามารถเลือกที่พักที่นอนที่แม้จะเกิดแผ่นดินไหวที่อื่น ๆ ก็ยังไม่เกิดความเสียหายหรืออันตรายแก่คนและสัตว์เลี้ยงเลย พร้อมนี้ในนามผู้บริหาร TSA ผมใคร่ขออนุญาตนำข้อมูลแสดงเมนูแสดงภัยจากธรรมชาติเช่น น้ำท่วมน้ำแล้งอากาศร้อนฝนตก พายุแผ่นดินไหวสึนามิรวมถึง แสดงทางหลีกเลี่ยงเพื่อบรรเทา หรือ การป้องกันจากภัยจากธรรมชาติให้ได้มากที่สุด ด้วยความปรารถนาดีจาก VG และ TSA และ โครงการ Maldives in Thailand MIT และขอนำข้อคิดจากน้ำท่วมทางภาคใต้เมื่อ 3 เดือนที่ผ่านมา จากคุณสุเทพชัยเชื้อรุ่นน้องสามเสนวิทยาลัย แจ้งมาว่าหลานชายสร้างโรงงานมาได้ 4 ปีพอน้ำท่วมมาโรงงานไปหมดเลยครับ ผมขอย้ำว่าเราไม่ควรจะพูดว่า ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็ไปแล้วคงอยู่ไม่ถึง บังเอิญผมเกิดมีความตั้งใจขั้นมาหลังจากพบว่า การที่ผมไปทำงานให้โรงพยาบาลแห่งหนึ่งเมื่อ 28 ปีที่แล้ว จึงได้วางแผนการไม่ให้ตนเองเจ็บป่วยและต้องจ่ายเงินค่ายา บัดนี้ผมมีแรงบันดาลใจจึงเกิดแรงบันดาลกายอย่างท่านบิ๊กป้อม ที่จะมีชีวิตที่เหลือที่มีความสุขมีชีวิตที่เลือกได้ มีเงินรายได้จากงานอย่างเพียงพอ มีงานเล็กๆทำให้แผ่นดินบ้างและ จะอยู่กับต้นไม้ใบหญ้าและธรรมชาตินะ เจ้าบอพอ และขอขอบคุณภาพสถิติแผ่นดินไหวจากรอยเลื่อนสกายจากคุณพี่วิจารณ์ COC ของ MIT และนักธรณีวิทยาผู้เชี่ยวชาญเรื่องสร้างเกาะเทียม ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะจากน้อง NAI วงเล็บยังโสดอยู่นะ ค่ะ